มามาตามลง ตามลง ตามลงตามลงตามลงฉีดเออตามลงตามลง ตามลง ตามลงตามลงเออตามลง ตามอีกตามอีกตามอีกอ่ะตามอีกอ่ะตามอีก ตามอีกตามอีก ลุก เออ สวัสดีครับ เออ พรุ่งนี้เราจะไปงานนะครับพรุ่งนี้เราจะไปงานพอดีโอเล่ ก็ หายแล้วนะฮะหายแล้ว เอาโยนหญ้าให้หน่อย โยนหญ้าหน่อย อันนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวอ่า เอาโยนหญ้าให้หน่อยอ่ะ นี่นะท่านผู้ชม ตกตกมันวันเดียวนะฮะโอเล่นะตกมันวันเดียวนะฮะ โอเคก็ปกตินะฮะ เอฟ ซี ที่ รอให้โอเล่ไปงานที่ บ้านไผ่นะฮะ เจอกันได้เลยนะครับผม เราจะเก็บขี้แล้วก็ ถอดสนับงาออกนะครับเพราะตอนตอน ตอนที่เรา ใส่ไว้นะครับตอนนั้นใส่ เป็นช่วงตอนเช้านะฮะ ที่แบบไหลเลยฮะมันไหลเราก็ตกใจนะฮะตกใจจนว่าว่า กลัวใส่ไม่ได้นะครับก็ สั่งลองสั่งดู แล้วให้ช้างนอนลงนอนลงก็แล้วก็ใส่ปลอก แต่ตอนนี้ก็ ปกตินะฮะปกติแล้ว เข้าให้ควานเข้าช่วยเก็บที่นะฮะ ไปเดี๋ยวนี้ ทำเรื่องที่ไหน มืดไหม สวัสดี ปีที่ปีที่แล้วก็แบบนี้นะฮะ ตกมันวันเดียว ตกมันวันเดียวก็หลังจากนั้นอีกไม่กี่วันก็ตกตกมันใหญ่เลย ปีนี้ก็ต้องลองดูก่อนมันจะเป็นเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า แต่มันมัน ตกเร็วกว่ากำกว่ากำหนด ปีที่แล้วก็อยู่ช่วง มกรานะฮะ มกราอันนี้ตุลามีตุลาอยู่ มา มา โอเค เราจะพาโอเล่ไปอาบน้ำก่อนนะครับ ติด มามามา มามา มา มา เฮ้ย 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 เดี๋ยวเราจะให้ หนุ่มๆเขามาช่วย อาบน้ำโอเล่ดีกว่า มาแล้วครับผม ให้หนุ่มๆนะครับ อ่ะลองเสียมาพอดีเลยอ่ะ เอาอีกด้านหนึ่งยังไม่ได้ฉีดเลย หันไปหันไป หันไปเลยหันไป เดินเดิน เดิน เดิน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  เอาเดิน เดิน เดินเอาเดินอ่ะเออ หวงกินนะโอเล่ เดินมาเดินมา เดินมา เออเอา นิ่งนิ่งนิ่ง โอเล่ก็อาการปกตินะครับเหมือน ช้างทั่วไปนะฮะ ไม่มีอาการบ่งบอกว่าจะดุร้ายก้าวร้าวนะฮะ ถ้าอาการแบบนี้เราก็สามารถพาเขา ไป เดินในชุมชนในหมู่บ้านได้นะครับ ไป แห่งานอย่างเงี้ยฮะได้ปกติช้างไม่ ไม่เป็นอะไรนะฮะถ้าแบบนี้ กินอย่างเดียว ไม่สนใจอะไรเลย พรุ่งนี้ออกงานได้นะครับพรุ่งนี้ ออกงานได้ เบนมาเบนมามา มาเบนมา เบนมาเบนมาเบนมา เอาเบนมาเบนมา มาเบนมามา มามา มามาตามลง ตามลง ตามลงตามลงตามลงฉีดเออตามลงตามลง ตามลง ตามลงตามลงเออตามลง ตามอีกตามอีกตามอีกอ่ะตามอีกอ่ะตามอีกตามอีกตามอีก โอเคบอกให้เขาลุกขึ้นนี่ บอกให้เขาลุกขึ้น ดังสั่งดังๆสั่งดังๆ เออ เราต้องใช้ เสียงกับเขาบ่อยๆให้เขา จำจำได้ จำกลิ่นจำเสียงเรา ถ้าเรา คลุกคลีกับเขาบ่อยๆเขาจะจำเสียงจำกลิ่นเราให้ให้ อาหารเขาบ่อยๆ ให้ของกินอร่อยๆกับเขาบ่อยๆจะจำกลิ่นจำเสียงเรา อันนี้เราแบบประมาณ พ่อสอนลูกหรือแบบประมาณเราจะแบบปลูกฝังนะฮะปลูกฝังให้ ลูกๆเขาได้ จำ บทความที่เรา สอนเขาไว้นะฮะให้เขาจำไว้ตลอด เวลาเขาโตขึ้นเขาจะได้ทำ เหมือนเรานะฮะ เอามามามา เรียกเขามา ดังๆเรียกเขาดังๆ อืมมาบอกถอยด้วยถอย
ถอยมา
ถอยมาถอย
ถอย
ดังๆดังๆอืม
ถอย
อืม เบนมาบอกเบนมา
เห็นไหม
เบนมาอืมเรียกเฮ้ย อืมเห็นไหม เราต้องใช้เสียงกับเขาบ่อยๆอืม คลิปนี้ก็ถือว่า โอเล่ อาการปกติแล้วนะครับ ก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะฮะว่าอีก เดือนหน้าหรือวันไหนนะฮะที่เขาจะตกมันอีกรอบนะครับ แต่วันนี้ก็ โอเคนะครับพรุ่งนี้ออกงานได้ ควาน ตัวเล็กก็ เข้าจับได้นะครับ โอเคเราจะจบคลิปแล้วนะครับผม ฝากกด Subscribe กดแชร์ช่อง Ole Fc Thailand ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ เอาใส่อันนึงเอาตรงนั้นแหละ เออ